ประเด็นที่ยังค้างอยู่คือเรื่องประกันสังคมตูน
ค่ะ
ไอ้ระบบเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานสำนักงานประกันสังคมโพสต์อะค่ะ บอกว่าปิดระบบชั่วคราวนะคะ
อืม
เพราะว่า ระบบขัดข้องทางเทคนิค
อืม
ขอหาก่อนนะคะ
อ้าวหาไม่เจอใช่ไหม
<laughs>
รู้แล้วใช่ไหมว่าจัดรายการกับพี่มันมีชีวิตยังไง
ค่ะ <laughs> ทีมงานขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ
ฮะ
โพสต์สำนักงานประกันสังคม
<laughs> มา
นี่
ท่านผู้ชม
นี่ค่ะ ประกาศสำนักงาน อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้อันแรกเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยช่วงบ่าย
อืม
โพสต์ผ่านเพจสำนักงานประกันสังคมว่า ขอแจ้งปิดระบบออนไลน์ชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกเก้า ก็คือเมื่อวานนี้
อืม
เนื่องจากพบปัญหาข้อขัดข้องทางเทคนิคในการให้บริการ
อืม อืม
ขออภัยในความไม่สะดวก แล้วในรูปก็เขียนว่าจะเร่งตรวจสอบแก้ไขปัญหาเพื่อให้ระบบกลับมาให้บริการได้โดยเร็วต่อไป
โอ้โห ทัวร์เป็นยังไงบ้างเนี่ย
สนั่นเลยค่ะ เมื่อวานนี้ตอนโพสต์ไปได้ประมาณ สาม ชั่วโมงก็คือเกือบ สองพัน คอมเมนต์แล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ
อืมนี่ไง
อย่างท่านนี้สายด่วนก็โทรไม่ได้ เงินประกันตนว่างงานก็ยังไม่เข้า เฮ้อ
ระบบมูลค่าแปดร้อยห้าสิบล้าน
อืม
แปดร้อยห้าสิบล้านเว็บแอปที่ว่านี้ เอาเต็มไปหมดเลยไหน
นี่
เงินว่างงานค่ะเดือดร้อนไปหมดค่ะเพราะหักเร็วมากพอจ่ายนี่ลีลา คือแปลว่าเวลาหักนี่เร็ว
ค่ะ
พอจะต้องจ่ายนี่ลีลา ระบบขยันปิดปรับปรุงแต่ไม่เคยปรับปรุงแปลว่าอะไร ขยันปิดปรับปรุงแต่ไม่เคยปรับปรุง
ค่ะ
ทำงานช้ามากดองงานไว้เพื่ออะไร คนยื่นหลังยังได้ก่อนเลย
อืม
เดือดร้อนมากอันนี้สำคัญนะ
ไม่มีเงินจริงๆ ต้องไปกู้ยืมมันใช่เรื่องไหมอ่ะ
อืม
ปรับปรุงขัดข้องทั้งปีทั้งชาติ ไม่มีจะดอแอะละ แย่มาก
ไม่มีจะแดกละ ฮะ
โอเพจท่านเปาก็มานะคะ เมื่อวานบอกว่าแจ้งปิดได้ แต่ควรแจ้งเวลาเปิดระบบหรือระยะเวลาแก้ไขด้วย
ด่วน ประกาศสำนักงานประกันสังคม แจ้งกำหนดไปให้บริการระบบภายหลังปรับปรุงแก้ไขในวันนี้
ค่ะ
ยี่สิบสอง มกราคม
ระบบ e-self service เปิดให้ใช้งานตั้งแต่เวลาตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
และระบบ
เอส เอส โอ Plus เปิดให้ใช้งานตั้งแต่เวลา เก้าโมง อ่ะ ยังไม่ถึง
อ่า เก้าโมงเช้าที่กำลังจะถึง อ้าว ถ้าผู้ชมคิดว่าล่มไหม
ค่ะ
จะล่มหรือจะรอด อ้าว นี่
ยังปิดอยู่นะคะ อันนี้แอป แอปประกันสังคม
e-service อ่ะ
ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็น เอส เอส โอ Plus หรือเปล่าคะ แอป แอป เอส เอส โอ Plus อันแรกที่บอกว่าเปิดให้ใช้ เออ อันล่าง ที่บอกเปิดให้ใช้งาน เก้าโมงอะค่ะ
ก็เขาบอกเก้าโมงนี่มันแปดโมงห้าสิบตูน
ทดลองระบบค่ะ <laughs> ขึ้นว่าแจ้งปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวโอ้มีบอกเวลาเริ่มต้นกับเวลาสิ้นสุดด้วยนะคะ
อืม
เริ่มต้นเมื่อวาน
แล้วเราบอกว่าโทรศัพท์ก็ไม่รับ
สายด่วน
โทรไหม
ผู้ประกันตนบ่นลองค่ะพี่ยุทธลองดู
ฮะโทรไหม
<laughs> เพราะมันคนละระบบกันเนี่ยค่ะระบบโทรสายด่วนมันคนละเรื่องกัน
เบอร์อะไรวะ
เบอร์อะไรนะ
ฮะ
จะเข้าไปดูเบอร์ในนี้ก็ไม่ได้ เบอร์อะไรคะ หนึ่งห้า
แต่พี่คิดว่าไม่ได้หรอกหลอกเขาไม่ได้หรอก
เสียงพี่ยุทธหลอกไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงเขารู้ไม่ไม่ประกันสังคมตอนนี้ดูพี่ทั้งรายทุกรายการน่ะ
<laughs>
เออเชื่อพี่ไหม เออคุณสัทธรรมเมื่อวานนี้
ค่ะ
เอ่อโพสต์เอกสารเป็นแคปหน้าจอ เฮ้ยเอ็งปริ้นมาไม่ครบ มีสองหน้าปริ้นมาไม่ครบ เป็นแคปหน้าจอ อ่าเหมือนกับมีการรายงานกับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนี่ไง
เรียนท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและผู้ที่เกี่ยวข้องตามที่ระบบ แปดห้าศูนย์ เปิดใช้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติและผู้ประกันตน
อืม
ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าทั่วประเทศ ในฐานะดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนต้องการให้ผู้บริหารช่วยประชาสัมพันธ์แบ่งเบาภาระเขตพื้นที่และจังหวัดสาขา
อืม อืม
ให้ผู้ประกันตนทราบว่าเกิดอะไรขึ้นและจะให้รอถึงเมื่อไหร่กับการมาขอใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนการจ่ายเงินสมทบการบันทึกข้อมูลและอื่นๆเจ้าของเงินสมทบเขาเดือดร้อนบางคนไม่มีข้าวจะกินรอเงินจากประกันสังคมบางคนโดนตัดน้ำตัดไฟ ในส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ลำบากใจมาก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 กับการตอบคำถามผู้ประกันตน
จึงเรียนมาเพื่อท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพิจารณา
เพิ่มช่องทางประประชาสัมพันธ์สำนักงานมีทั้งหลายช่องทางเช่นสสน
อืมอ่ะ
สปสกทมมีลงพื้นลงชื่อด้วยนะคะเขตพื้นที่เท่าไหร่
เอานี่ คุณจัตรำ ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมประกันสังคมก้าวหน้าและเป็นบอร์ดประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนเป็นการโพสต์ การแคปไลน์ที่ว่านี้ แล้วบอกท่านผู้ชม ว่า วันนี้ระบบไอทีประกันสังคมพัง ทำให้จ่ายเงินสิทธิประโยชน์ไม่ได้
เกิดจากข้าราชการผู้มีอำนาจปิดบังข้อมูลใช้งบทำระบบไอทีหลักราคาแพงปีละหลายพันล้านบาทแต่ส่อขาดประสิทธิภาพ
อืม อืม
แล้วก็ไล่เลียงรายละเอียดค่ะว่าประกันสังคมมีคนทำงานสองรูปแบบการจ้างงาน
มีเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพัน กว่าคนแบ่งเป็น
กลุ่มแรกคือข้าราชการคอยควบคุมอยู่ด้านบน
และกลุ่มที่สอง
พนักงานประกันสังคมและพนักงานที่เชี่ยวชาญสาขางานต่างๆอยู่ภายใต้ข้าราชการ
คนทำงานรูปแบบที่สองนี่แหละที่เป็นพนักงานประกันสังคมและพนักงานเชี่ยวชาญเนี่ยจริงๆ ก็เป็นผู้ประกันตนด้วย
แบบพวกเรานี่แหละ
และข้าราชการตำแหน่งเล็ก
ข้าราชการ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ถูกกระทำไม่แพ้พวกเราผู้ประกันตนและนายจ้าง
และคนทำงานรูปแบบที่สองเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะ
พวกเขาคอยส่งข้อมูลคอยแจ้งข่าวเพื่อผู้ประกันตนและนายจ้างมาอย่างต่อเนื่องแม้จะถูกข่มขู่มากมายจากข้าราชการตัวใหญ่ก็ตาม
อืม อืม
วันนี้อยากสื่อสารไปยังผู้ประกันตน ให้นำความโกรธของเราไปช่วยกันแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง
อืม
ทำลายโครงสร้างที่บิดเบี้ยว พ่นความโกรธของพวกเราใส่ข้าราชการตัวใหญ่ที่โกงกิน
แล้วก็บอกว่าตอนนี้
เจ้าหน้าที่หน้างานพนักงานประกันสังคมร่วมใจกันช่วยให้ผู้ประกันตนเบิกเงินได้เช่นกัน แต่ข้าราชการตัวใหญ่ที่คุมระบบเงินยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่พร้อมแนบ
ช่วยกันติดตามต่อไป
เลขาประกันสังคมเหรอ
ค่ะ
<coughs> ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าข้าราชการระดับล่างหรือพนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาก็เดือดร้อน
อืม
กับการรับหน้า
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวันเชื่อไหม ก่อนจะประกาศปิดระบบไปเมื่อวานเนี่ย ก่อนหน้าเพียงหนึ่งวัน เพิ่งจะประกาศอยู่เลย ยี่สิบมกราคม
ว่าจะจ่ายเงินว่างงาน
ถูกต้อง ก่อนหน้าแค่หนึ่งวันยี่สิบมกราคม
ค่ะ
ประกันสังคมได้โพสต์ชี้แจงกับผู้ประกันตนเพราะตอนแรกตั้งแต่ต้นปีมันมันมีปัญหา
ก็บอกว่า
เงินไม่หายไง
ย้ายระบบแล้วก็มีประเด็นเรื่องเงินหาย ทีนี้ก็โพสต์อะค่ะว่าสำนักงานประกันสังคมเร่งทยอยจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานแก่ผู้ประกันตนตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคม หกเก้า เป็นต้นไป
นี่ฮะเพื่อบรรเทา
ความเดือดร้อนของลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบ
เริ่มจ่ายตั้งแต่
ยี่สิบ มกราคม หกเก้า เป็นต้นไป
พอยี่สิบเอ็ด
ระบบปิด
เลขาประกันสังคมคือ
คุณกาญจนาภูลแก้วค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ประเด็นก็คือกรณีว่างงานไง
เอ่อ ท่านบอกว่าก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในความล่าช้าของการจ่ายเงินในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากสำนักงานประกันสังคมอยู่ระหว่างการปรับปรุงและเปลี่ยนผ่านระบบดิจิทัลครั้งใหญ่
อืม นั่นแหละ เออเป็นนั้นว่าขณะนี้ แปดร้อยห้าสิบล้าน ท่านผู้ชม แปดร้อยห้าสิบล้านนี่ยังไม่นับความล่าช้านะ
อา ใช่ค่ะ
ควรจะเสร็จมาตั้งนานแล้ว